สวัสดีครับเพื่อนๆครับชวนเพื่อนๆมาชมนะครับ ยอดมะกอกงามๆนะครับผมใครเนี่ยอยากกินยำมาครับผมนะ ยำใบมะกอกเนาะ ใส่อึ่งย่าง ท้องไข่ใส่แย้นะครับใส่หมูสับหรือปลาย่างเนาะ มาครับ ตอนนี้มีต้นเดียวครับเพิ่งจะติดนะครับผมนะครับ ปลูกขึ้นมาเนาะติดต้นเดียวครับ กำลังแตกยอดกันเลยนะครับผมนะเนี่ยครับ ยอดงามๆเลยครับมาครับถ้าอยากทาน ยำใบมะกอกเนาะ จะให้ดูยอดด้านบนนะครับผมนะ มีหลายยอดเลยทีเดียวนะครับผมนะ กำลังเติบโตนะครับตอนนี้ ปลูกมาประมาณสองปีเนาะ ได้สูงขนาดนี้นะครับสูงทุ่มหัวอีกแล้วครับผม งามๆกันเลยครับถ้าใดเนี่ยอยากทานมะกอก อย่าไปมะกอกนะครับหรือว่าสามารถกินกับลาบนะครับ ได้หมดเนาะนะครับ ใบกำลังอ่อนแล้วครับผม นะครับ ยอดอ่อนๆนะครับ มาครับ มาถ่ายด้านนี้เนาะนะครับ ต้นเดียวหลายยอดแล้วครับผม ต้นก็เริ่มสูงแล้วครับนะครับ อันนี้กำลังแตกยอดใหม่นะครับผมนะ ดูนะครับยอดบนนี้ อ่อนมากนะครับผม มาครับท่านไหนที่อยากทานยำใบมะกอก หรือว่า กินกับน้ำพริกนะครับผม กินกับส้มตำลาบต่างๆเนาะเป็นผักกับแกล้มได้หมดนะครับผมนะครับ ดูนะครับ ใบอ่อนมากเลยนะครับผม เลยมาถ่ายเพื่อนๆชมก่อนเนาะ ยังนึกไม่ดูไม่ออกนะครับว่าจะจะทำเมนูอะไรนะครับผมนะ อร่อยก็เลยทีเดียวครับผมนะ อันไหนที่นึกอยากทานเนาะ ให้ชมต้นหนึ่งไกลๆนู่นนะครับ เห็นไหมครับ ยอดริบๆเลยนะครับสูงมากนะครับผม ยอดอ่อนทั้งเต็มยอดเลยนะครับเต็มต้นเลยครับผม นั่นในด้านในนู้นอีกต้นหนึ่งเนาะ แต่เป็นของ ลูกพี่ลูกน้องกันนะครับผม นี่ปลูกเองนะครับผมสองปีนะครับ ได้ประมาณกันเดือนขนาดนี้นะครับผมนะเก็บไปทำกับข้าวแล้วรอบหนึ่ง นะครับ อย่างใบมะกอกเนาะลงคลิปไปนานแล้วนะครับนะ อร่อยอร่อยครับเชิญชวนทุกท่านมาชมด้วยกันครับ นี่มา ถ่ายด้วยว่าน้ำลาย ให้ท่านเกิดได้อยากทำกับข้าว จาก ยอดมะกอกนะครับใบมะกอกป่าเนาะมะกอก ที่ใช้ลูกก็ใช้ตำส้มตำนะครับผม มาถ่ายเพื่อนชมครับผม คลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ จะได้ผลิตคลิปดีๆมาให้เพื่อนชมครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ